Your heart a treasure no one can take from you.
ขอเสียงปรบมือนะครับ ให้กับคุณแจ็คกี้แจ็คกลินมึนส์ด้วยนะครับ และลำดับนี้ขอเรียนเชิญนะครับ ผู้กำกับโปรดิวเซอร์จากดีว่าราวี ท่านแรกเลยขอเรียนเชิญนะครับ คุณเติ้ลกิติภัคทองอ่วมครับ ท่านถัดมาเลยขอเรียนเชิญนะครับ คุณเดียววิชพัฒน์โกจิ๋วครับ และถัดมาขอเรียนเชิญคุณเอปริยาวันภูวกุลรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ GDH ห้าห้าเก้า ด้วยนะครับ แต่ไม่แต่เพียงแค่นั้นขอเรียนเชิญ partner จาก Universal Music Thailand คุณแพรพัลภามาโนดด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญครับ สวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีดรวิทย์ค่ะ
ซีซั่นที่ ห้า แล้วนะครับ แรกทีเดียวเลยนะครับ ผมเรียนถามทางด้านของพี่เติ้ลก่อนแล้วกันนะครับ ว่าชื่อมันไม่ได้บอกนะว่ามันเป็นเรื่องประเภทไหน รู้แต่ว่ามีดีว่าและราวี เล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ จริงๆคำตอบมันจะคล้ายๆกับ วี ที อาร์ ที่เราได้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่เผื่อว่า วี ที อาร์ มันสนุกมากแล้วใครจะตามไม่ทันนะคะ ก็จะเป็นการทบทวนว่าดีว่าราวีนะคะ ก็จะเป็นการปะทะและก็ฟาดฟันกันนะคะ ระหว่างดีว่าทั้งสองกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเลยที่เราเห็นนะคะ อันนี้ล้านวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ดูหลังจากจบงานก็เข้า YouTube เลยนะคะ จี ดี เอช แล้วก็ search เพลงตาคลีนะคะ เป็นแก๊งตาคลีนะคะ ประกอบไปด้วยปิงปอง นินิวนะคะ แล้วก็นูนิว สามตัวจี๊ดเน็ตไอดอลของยุคนี้นะคะ เขาจะมาปะทะกันกับนี่เลยค่ะ
ค่ะ
ปลายฝันมาร์กาเร็ตเฮงนะคะ นำแสดงโดยแจ็คกี้ชาคลีนมิช นางเอกคนใหม่ล่าสุดของ จี ดี เอช ขอเสียงกรี๊ดด้วยนะคะ
เดี๋ยวถามปลายฝันต่อนะครับว่าแจ็คกี้แนะนำตัวให้ผู้ชมฟังสักหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
รับบทเป็นใครที่บอกว่าปลายฝันเนี่ยและการรับบทเนี่ยคำว่าความท้าทายต้องมีเนาะความท้าทายคืออะไรครับ
เอ่อปลายฝันเนี่ยเป็นดีว่ายุค เก้าสิบ นะคะ ก็คือสิ่งที่ได้มาแน่ๆคือความแก่ในตัวเองมีแน่ๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่านอกนั้นเนี่ยคือในเรื่องของความร้องเพลงที่จะต้องร้องเพลงให้เก่งมาก เต้นให้เก่งมาก และต้องเป็นเต้นท่ายุค เก้าสิบ ด้วย
ค่ะ
นะคะ รวมถึงว่าเอ่อจะมีการเพิ่มน้ำหนักในเรื่องค่ะ ก็คือมีช่วงที่เพิ่มน้ำหนัก แล้วก็มีช่วงที่ต้องลดน้ำหนักค่ะ รวมๆแล้วก็ยากทุกตรงค่ะ ไม่มีตรงไหนง่ายเลย
ยากทุกตรงเลยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนชมเดี๋ยวจะได้โฟกัสทุกตรงเลย
ใช่ค่ะ
ว่าท้าทายขนาดไหนนะแต่ว่าตรงหนึ่งที่สำคัญมากครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ชื่อว่าดีว่าสิ่งที่เป็นองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้คือเรื่องของเพลงครับ ดังนั้นส่วนนี้ผมถามพี่เดียวนะครับว่า
ครับ
ทำไมเรื่องนี้ถึงได้ให้ความสำคัญกับเพลง และมีเพลงที่หลากหลายจนกระทั่งกลายมาเป็นความร่วมมือครับของ จี ดี เอช กับ Universal Music Thailand ครับ
ครับ คือพอหนังเรื่องนี้มันเกี่ยวกับนักร้องเกี่ยวกับคอนเสิร์ตแน่นอนว่ามันมีเพลง แล้วก็ไม่ได้มีแค่เพลงเพลงเดียวมันมีหลายเพลงมาก ซึ่งพอพอพอจะต้องทำเพลงเข้ามาอยู่ในหนังเนี่ยก็หันไปมองหน้าเติ้ลว่าเอ้ยเรามีปัญญาทำไหมว่าเติ้ลหมายถึงว่าทั้งทั้ง เพลงมันต้องหลากหลาย ไหนจะเงินอีก แล้วทำเพลงมาแปดเพลง แล้วจะให้คนเห็นในหนังอย่างเดียว ผมว่ามันเสียดายของอ่ะ
คือนั้นก็หันไปตอบว่าไม่มีปัญญาค่ะ
ไม่มีปัญญา แปลว่าเราจะต้องหาเพื่อนครับ คือตอนนี้พอเรารู้สึกว่า โอ้โหแปดเพลงนะ แล้วแต่ละเพลงมันมันไม่ซ้ำกันเลย แน่นอนว่าเราต้องมีเพื่อนมาช่วย
อืม
ก็ต้องเพิ่มเพื่อนเนี่ยนะครับ เหมือนวันเพิ่มเพื่อนแบบวันนี้นะครับ
อ๋อโอเค
ซึ่งเราต้องการเพื่อนที่มีความสามารถที่จะทำให้ทั้งแปดเพลงนี้มันออกมาเป็นเพลงที่ดีแล้วดังได้จริงๆ แล้วก็มันจะดีมากเลยถ้าถ้าเพลงเนี่ยถูกโปรโมทแล้วก็ถูกทำให้เป็นที่รู้จักก่อนหนังจะฉาย เพื่อว่าคนจะได้เชื่อด้วยว่าคนที่มาแสดงในหนังตัวละครในหนังเนี่ยเขาเป็นนักร้องจริงๆ ก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็เลยต้องไปหาเพื่อน พอดีว่าทาง จี ดี เอช ปกติเราก็ทำงานกับคุณแพรทาง Universal Music บ่อยมาก ก็เลยชวนคุณแพรว่าคุณแพรช่วยเมตตามาช่วย
เราน่าสงสารขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับตอนเข้าไป
ช่วยทำเพลงหน่อยนะครับ ก็เลยเลยโชคดีว่าคุณแพรก็รู้สึกสนุกไปกับเราด้วย เพราะจริงๆแล้วสำหรับผมไม่แน่ใจ Universal Music เคยทำอะไรแบบนี้หรือเปล่า
นะครับเพื่อนคนนั้นเขาน่ารักน่ารักเนาะเขาเขาชื่ออะไรครับพูดเสียงดังๆได้ไหมฮะ
ครับ ยู เอ็ม ที Universal Music Thailand คุณ
ไทยแลนด์
ถ้า
แพรที่
ถ้ารักเขาตบมือหน่อยครับเฮ้ผมถามพี่แพรต่อเลยนะครับรู้สึกยังไงการที่ครั้งนี้เนี่ยได้มาร่วมทำงานกันกับทีมงานนี้ครับ
จริงก่อนอื่นต้องขอบคุณทางทีม จี ดี เอช นะคะที่ที่ชวนมาทำอะไรสนุกๆด้วยกัน แล้วก็ความความเป็นค่ายเพลงของเราอะค่ะ ดี เอ็น เอ คือการทำเพลงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอมาชวนให้ทำเพลงมันก็สนุกแหละ แล้วก็เติ้ลแล้วก็ทีมเนี่ยมีไอเดียตั้งต้นมาอยู่แล้วว่าเอ้ยอยากให้แต่ละเพลงเป็นยังไง แล้วก็ฝั่งเราก็ทำการบ้านในแง่ของการหาโปรดิวเซอร์หานักแต่งเพลง ยกตัวอย่างอย่างเพลงตาคีที่ หนึ่ง ล้านวิวไปแล้วนะคะ ก็คนเขียนเพลงจริงก็คือแบนด์มิกซี่ที่จริงๆก็ในวงการตอนนี้ก็คือเป็น top songwriter นะคะ แล้วก็ produce ก็คือ Species ก็เป็นโปรดิวเซอร์แบบเบื้องหลังคลิปแบบเอ่อยอดวิวร้อยล้านวิวอยู่บน YouTube นะคะ จริงๆแล้วเพิ่มเติมพิเศษก็คือว่าการโปรโมทที่พี่เดียวเกริ่นไปก็คือว่าจริงๆแล้วเราดึง character ของหนังออกมาเป็นศิลปินจริงๆ ก็คือทีมแพรก็คือทำงานเป็นแบบโปรโมทแก๊งตาคลีเป็นศิลปินจริงๆค่ะ ตอนนี้ก็ขอบคุณน้องๆด้วยที่ <laughs> มาร่วมด้วยช่วยกันในในโปรเจกต์นี้ค่ะ
ก็เป็นความโชคดีนะครับที่เราจะได้ดูสิ่งที่ดีที่สุดจากสองฝ่ายมารวมกันนะครับสุดยอดมากทีนี้ผมมาถามพี่เอกกันบ้าง
ค่ะ
จี ดี เอช จะทำอะไรเนี่ยต้องมีเอกลักษณ์ต้องมี uniqueness ต้องมีอรรถรสที่ไม่เคยเจอมาก่อนครั้งนี้ความโดดเด่นของเรื่องนี้ดีว่าราวีคืออะไรครับ
ก็นอกจากเพลงที่ทุกคนได้ได้พูดถึงแล้วนะคะ คือหนังเรื่องนี้จะเป็นการที่เราจะเป็นเหมือนฤดูกาลแห่งความเฉลิมฉลองที่ทุกคนตั้งแต่เด็กห้าขวบถึงผู้ใหญ่ร้อยปีสามารถดูร่วมกันได้ค่ะ รับรองสนุกสนานแน่นอนค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ทุกเพศทุกวัยจริงๆ
หนังเราเก่าขนาดนั้นเลย
จะจะ ไม่ร้อยปีคือดูแล้วจะมีกระชุ่มกระชวยมีพลังวังชามีชีวิตคุณยายวรนาถจะอยู่ได้ตลอดค่ะ
อันนี้อันนี้มาปุ๊บ นั่นดิครับ
ผู้ใหญ่วรนาถ
ใช่คุณยายวรนาถจะไม่ต้องพึ่งตะขาบค่ะ
ฟื้นเลย
ดูหนังเราแล้วจะอายุยืนอีกหมื่นปีเลยค่ะ
ฟื้นเลย
ฟื้นเลยค่ะ มั่นใจค่ะ
นะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับผมอยากให้ทั้งสองท่านเลยคือคุณแจ็คกี้กับพี่เติ้ลนะครับฝากอะไรไว้สักเล็กสักเล็กน้อยเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องดีว่าราวีครับขอพี่เติ้ลหน่อยครับ
อ่าแจ็คกี้ บอกวันฉายหนังเลยให้แจ็คกี้บอกก่อน
ได้ค่ะก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับดีว่าราวีนะคะก็จะอยู่ในโรงภาพยนตร์นะคะตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคมเป็นต้นไปกะว่าจะฉายสักสามปีค่ะ
โอ้
ซึ่งระหว่างนี้นะคะอาจจะนานนิดนึงบางคนเห็น วี ที อาร์ แล้วอาจจะอยากดูหนังแล้ว
ค่ะ
รอนิดนึงสามเดือน แต่ว่าระหว่างนี้เรามีอีกเจ็ดเพลงนะคะ อย่างที่บอกจากศิลปินที่อยู่ในหนังทั้งหมดรวมถึงตัวแจ็คกี้ตัวตัวปลายฝันด้วย
อืม
อีกเจ็ดเพลงเราจะปล่อยให้ฟังทุกเดือนนะคะ ทุกๆสองอาทิตย์กันไปเลยนะคะ ฝากดูฝากปั่นวิว ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกอย่างได้เลยนะคะ
โอ้สุดยอดมากแต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาบอกว่าให้รอติดตามแก๊งตาคลีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีเพลงสนุกๆอีกมากมายให้รับชมกันด้วยอย่างไรก็ตามเขาบอกว่ามีเพลงเพราะๆอยากจะฝากให้เราดูกันสักเล็กน้อยด้วยเชิญชมเลยครับ